ครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมา อ่าสาธิตนะครับ วิธีการเปลี่ยนหัวก๊อกอันนี้นะ เนื่องจากว่าอันนี้แม่บ้าน <laughs> แม่บ้านบอกว่าจะเปลี่ยนไส้ไส้กรองใหม่ทั้งชุดเลยนะ เพราะว่าหัวเนี่ยมันดำนะ ผมก็เลยไปซื้อตัวหัวก๊อกใหม่อันนี้นะมานะครับ เปลี่ยนเฉพาะตัวหัวก๊อกนะ เพราะว่าระบบน้ำอะไรมันก็ยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับผมนะครับ ของเดิมเนี่ยเขาจะเป็นเหล็กนะครับ เหล็กเนี่ยเวลาเราใช้ไปนานๆเนี่ยมันจะเกิดสนิมแบบนี้นะครับเนี่ย แบบนี้เลยนะนะครับผมวิธีการเปลี่ยนก็ไม่ยุ่งยากอะไรนะครับผมเดี๋ยวมาลองดูเป็นลำดับขั้นตอนนะครับ ว่าต้องทำยังไงบ้างนะครับผมนะครับ ตัวนี้นะครับก็เป็นก๊อกอันใหม่นะเนี่ยอันเนี้ย ที่ผมสั่งมาใหม่นะ อันนึงเนี่ยผมซื้อมาประมาณสองร้อยนะ ก็ลองดูในแอปทั่วไปนะครับผมนะครับลองหาดูเอาที่ถูกใจก็ได้นะครับ แต่อันนี้คือผมเลือกเป็นสเตนเลสนะ ครับรูปร่างหน้าตานะนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ มันก็จะมีหลายแบบนะมีเงา มีด้านนะครับ แต่อันนี้คือผมสั่งเป็นแบบด้านมานะก็จะเห็นว่ามันสวยกว่ากันเยอะเลยนะ นะครับ เดี๋ยวเราจะใส่แทนอันเก่าอันนี้นะครับผมนะครับ อุปกรณ์ที่เขาให้มานะครับ ก็จะมีตัวก๊อกหนึ่งอันนะ แล้วอันนี้คือผมสั่งมาทั้งชุดเลย เบ้าใหม่ด้วยนะ เพราะว่าแม่บ้านบอกว่าให้เปลี่ยนตัวนี้นะ มันดำนะครับผมนะครับ แล้วก็มีตัวล็อกนะครับ มียางนะครับผมนะครับ ตัวล็อกกับยางเนี้ยก็จะเป็นสเตนเลสเหมือนกันนะทั้งชุดเลย แล้วก็จะมีหัว copper นะนะครับ อันรุ่นเนี้ยที่ผมซื้อมามันจะมีสองแบบนะ หัวเนี่ยมันจะมีแบบ copper แบบนี้นะครับผมเนี่ยครับหัว copper แบบนี้นะ มันจะดีอยู่อย่างหนึ่งคือมันไม่ต้องมานั่งไขแบบนี้นะอ่าแบบนี้จะใช้ประแจนะในการขันเข้าหรือขันออกนะครับผมท่อก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดเราใช้เป็น copper แบบเนี้ยวิธีการก็ง่ายมากเลยก็แค่เอ่อเอาของเราออกแล้วก็ตัดปลายนะครับ ให้มันตัดเพื่อที่จะให้ปลายส่วนที่มัน บุบหรือว่ามันบี้อยู่เนี่ยให้มันหายไปนะครับ ตัดตรงนี้ออกก่อนแล้วก็เอาตัวนี้เสียบเข้าไปแทน แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะครับแล้วก็ไปเสียบที่ตัวของเอ่อก๊อกอันใหม่อันนี้นะครับเนี่ยเสียบเข้าไปแบบนี้นะนะครับ ก็ต่อแทนของเดิมได้เลยนะครับผมนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามช่องไว้สักนิดนึงนะครับผมก็อันนี้อาจจะเป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะแต่อยากจะมาแชร์ให้กับแม่บ้านนะครับเผื่อว่าแม่บ้านที่อยู่คนเดียวเนี้ยก็สามารถที่จะทำเองได้นะนะครับหรือว่าพ่อบ้านที่แบบยังไม่เคยเปลี่ยนมาดู guideline แบบนี้ก็ได้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันครับ ครับตอนนี้นะครับยังมีน้ำอยู่ในระบบเนี่ยนะครับเราก็ต้องปิดก๊อกน้ำก่อนนะก๊อกน้ำปิดตรงไหนนะครับปิดตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้วาล์วถังตรงนี้นะปิดเลยครับ ปิดตรงนี้นะวาล์วถังนะครับผมแล้วก็ดึงปลั๊กออก ดึงปลั๊กที่ปั๊ม น้ำออกนะครับหรือถ้าพี่ๆท่านไหนที่เป็นระบบที่ไม่มีตัวปั๊มก็ไม่ต้องถอดนะครับก็ปิดแค่วาล์วถังเดียวหรือว่าปิดปิดแค่ก๊อกน้ำอีกด้านหนึ่งที่เป็นน้ำเข้าของตัว อาร์ โอ ตัวนี้นะครับผม ครับแล้วก็วาล์วตรงนี้นะวาล์วน้ำเข้าตัวของไส้กรองนะก็ปิดให้เรียบร้อยนะครับผมครับพอเราปิดเสร็จนะครับก็ให้เราเปิดวาล์วอีกครั้งนะจะเห็นได้ว่าน้ำไม่ไหลแล้วนะอันนี้ก็คือสามารถที่จะเริ่มทำการเปลี่ยนได้เลยนะครับครับขั้นตอนแรกนะครับเราก็ต้องทำการปลดตัวนี้ก่อนนะปลดตัวสายออกมาก่อนนะครับผมนะครับแล้วแต่รุ่นนะครับผมเราก็เลือกประแจให้ตรงรุ่นนะครับแล้วก็ขันไปนะครับหรือใครที่ไม่มีก็ใช้ประแจเลื่อนก็ได้นะทวนเข็มนาฬิกาเนาะ เนี่ยครับ ทวนเข็มนาฬิกาออกมานะครับ มันก็จะออกแบบนี้นะครับ ถ้าขันเข้าก็คือเป็นตามเข็มเนาะ นะครับ พอปลดออกมาปุ๊บลักษณะจะเป็นแบบนี้นะ นะครับ แบบนี้เนาะ ปลดออกมาสายจะเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ยข้อแบบนี้ เดี๋ยวเราต้องตัดตรงนี้ออกนะ เพราะใช้ไม่ได้นะครับ ตัดให้เหลือตรงนี้นะ ให้พ้นระยะที่มันบุบออกมานะครับผม นะครับ โอเค ตัดก็ใช้เป็นคัตเตอร์ก็ได้นะ หรือว่าจะใช้เป็น คีมตัดท่อแบบนี้ก็ได้นะครับ เนี่ย ผมใช้เป็นคัตเตอร์ก็ง่ายๆครับ เหมือนกันครับ อันนี้ก็เสียบเลยปุ๊บแค่นี้ครับ ก็หลุดแล้ว ขาดแล้วนะครับ นะครับ แล้วก็เอาแหวนเอาตัวแหวนหรือว่าตัวน็อตที่ล็อกเนี่ยเอาออกนะ นะครับ อันนี้ก็ทิ้งไว้อย่างนี้ก่อนนะครับ ไม่ต้องไปยุ่งอะไรมันเนาะ นะครับ แล้วก็เราก็มาหมุนตรงนี้นะ ตรงนี้มันจะเป็นเกลียวอยู่นะครับ นะครับ ทวนเข็มนะนะครับ เป็นเกลียวเกลียวปกติครับเนี่ย หมุนทวนเข็มมาเลยนะครับ นะครับ นี่จะเห็นได้ว่ามันหลุดแล้วนะครับ ตัวก๊อกนะ สนิมเต็มเลยนะครับ ครับ จากนั้นเราก็หมุนออกมาเลยครับ หมุนออกมานะ เนี่ยมันจะยาวนิดนึงนะ หมุนออกมาเลยนะครับ อ่ะ แค่นี้ครับ นะครับ ก็คือเป็นก๊อกกันเก่านะ นะครับ แบบนี้เนาะ ครับ จากนั้นก็เอาไขควงไขน็อตตรงนี้ออกนะ นะครับ ขันออกมาเลยครับ ถ้าทางที่ดีก็ใส่เป็นน็อตสเตนเลสนะครับ ผมมันก็จะ เอ่อ ไม่ขึ้นสนิมแบบนี้นะครับ ใช้เป็นไขควงธรรมดาไขได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นไขควงไฟฟ้าแบบผมนี้นะ ครับ จากนั้นเราก็ทำความสะอาดตรงนี้สักนิดนึงนะ เวลาใส่อันใหม่ไปมันจะได้ดูดีนะครับผมนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะ แล้วก็เอาตัวแป้นนะครับ แป้นอันใหม่นะ อันนี้เป็นอันใหม่นะครับ ใส่เข้าไปนะครับ ใส่เข้าไปได้เลยนะ แบบนี้นะครับ ยึดเข้าไปก่อนตัวหนึ่งนะครับ เพื่อที่เราจะให้เขาประคองนะครับ เนี่ยยึดไปก่อนแค่ตัวเดียวนะ แล้วก็ค่อยตามนะครับ ตามไปอีกสองตัวเนาะ นะครับ ส่วนใหญ่น็อตที่มากับชุดที่เป็นสเตนเลสอ่ะ น็อตเขาก็จะเป็นสเตนเลสมาเลยนะ แบบนี้นะครับ อ่ะ เราก็ขันเข้าไปนะ อันนี้ตัวสุดท้ายแล้วนะครับ ขันไม่ต้องแน่นนะครับ ขันแค่แบบตึงๆมือนิดนึงแค่นี้ก็อยู่แล้วครับ ครับ จากนั้นนะครับ เราก็เอาก๊อกอันใหม่อันนี้นะ เนี่ยครับ ใส่เข้าไปเลยครับ แต่ว่าก่อนใส่นะ มันจะมีแหวนอยู่นะครับ ก่อนใส่นะครับ มันจะมีแหวนอยู่ที่เขาแถมมาให้นะ จะมีแหวนกับยางแบบนี้นะครับ เนี่ยมาให้นะ นะครับ แหวนกับยางแบบนี้ แล้วก็ตัวหมุนปิดล็อกนะครับผม ครับ แหวนที่เขาแถมมาจะมีพลาสติกติดอยู่แล้วก็ลอกออกนะ มันก็จะเป็นสเตนเลสเงาๆนะครับ แล้วตรงนี้เป็นยางก็ไม่ต้องไปแกะมันนะครับ เอ่อ ให้เราเอาตัวตัวรองใส่แบบนี้ก่อนนะ อย่างนี้นะครับ ในลักษณะแบบนี้นะ แล้วเราก็เอาไปเสียบไปอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็เอายางประกบล่างนะครับ ประกบเข้าไปด้านล่างแล้วก็ล็อกนะครับ ล็อกด้วยแหวนพลาสติกตัวนี้นะครับผมนะครับ ครับ นี่ก็หมุนขันเกลียวเข้าไปเสร็จแล้วนะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเนี่ย นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวล็อกนะ นะครับ ตัวก๊อกขึ้นมาก็เป็นแบบนี้เลยนะครับ ครับ ต่อมานะครับ ก็เอาตัว เอ่อ copper เนี้ยสวมเข้าไปที่ท่อเก่านะ แล้วก็เอาไปใส่กับตัวก๊อกใหม่แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผม ครับก็ใส่เข้าไปเลยนะ กดเข้าไปธรรมดา เวลาใส่ไม่ต้องไปทำอะไร กดเข้าไปธรรมดาครับ เวลาถอดแล้วก็แค่ดันตรงนี้นะ ถ้าแบบใครอยากถอดนะ ดันตรงนี้เข้าไปแล้วก็ดึงสายออกมาก็ได้เลยนะครับเนี่ย เวลาใส่ก็แบบนี้นะ เวลาถอดก็คือเราเรากดตรงนี้นะครับ กดตรงนี้แล้วก็ดึงออกมานะครับ มันถอดง่ายครับ มันเป็น copper นะครับนะแค่นี้นะครับผม แล้วก็เอาเนี่ยเข้าไปเสียบกับตัวก๊อกเดิมแค่นี้เองนะครับ แค่นี้เองเสร็จแล้วนะครับ เรียบร้อย นะครับผม แล้วก็จัดสายนิดนึงนะ แค่นี้เองนะครับผม จากนั้นเราก็ไปเปิดก๊อก อ่ะ เราก็ไปเปิดก๊อกที่ต้นทางของก่อนเข้าปั๊มตัวหนึ่งนะ แล้วผมก็เปิดตรงนี้นะครับ แล้วผมจะมา test ระบบดูนะครับผมนะครับ นี่ไหลแล้วนะครับ นะครับไหลเรียบร้อยแล้วก็คือใช้งานได้เรียบร้อยแล้วครับผม ก็เสร็จเรียบร้อยครับ ง่ายมากเลยนะครับ วิธีการเปลี่ยนนะครับ เอ่อ ก็ลองดูนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะกับพี่ๆแม่บ้านหรือว่าพี่ๆที่กำลังหาวิธีการเปลี่ยนเจ้าก๊อกตัวนี้อยู่นะ พอก่อนเปลี่ยนกับหลังเปลี่ยนมันก็สวยกว่ากันเยอะเลยนะ อ่ะเนี่ยครับ อันนี้เป็นเงินเก่านะ ลองดูสภาพ นะครับ สวยกว่ากันเยอะเลย โอเคล่ะ ก็ลองดูครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคุณพี่แม่บ้านหรือว่าพี่ๆที่กำลังหาวิธีการเปลี่ยนอยู่นะครับ ถ้ามีเทคนิคดีๆ หรือว่าทริคดีอะไรดีๆเนี่ยผมก็จะมาแชร์ให้ชมกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผมนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามไว้สักนิดนึงนะครับผม แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แจ่มไปเลย